ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ในที่สุดวัฏจักรท้าพิภพก็หลบเลี่ยงการพุ่งชนจากสองนภาศักดิ์สิทธิ์ได้สำเร็จและยามนี้มันมีคลื่นพลังอันร้อนแรงและบ้าคลั่งแผ่พล่านไปทั่ว แม้วัฏจักรท้าพิภพจะทะลุมิติมาไกลมากแต่เพียงครู่เดียวมันก็สัมผัสกับคลื่นพลังที่รุนแรงเป็นผลให้วัฏจักรท้าพิภพมีอุณหภูมิพุ่งสูงขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆรอดแล้วใช่ไหม บรรพกาลหลงกล่าวหน้าตื่นเหลือเชื่อจริงๆใครจะคิดกันล่ะว่าวัฏจักรท้าพิภพจะทะลุมิติหลบหลีกการพุ่งชนเช่นนี้ เป็นการหลบหลีกในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด ไม่รู้เลยว่าวัฏจักรท้าพิภพทำมันได้อย่างไร การทะลุมิติเป็นเรื่องที่วัฏจักรทั้งหลายทำได้ยากมากไม่ต้องพูดถึงประเด็นที่ว่าวัฏจักรท้าพิภพเพิ่งจะก่อกำเนิดขึ้นมาได้ไม่นาน บรรพกาลเหยากล่าวอย่างประหลาดใจ บรรพกาลเหยาเจ้าทำนายว่าวัฏจักรท้าพิภพจะต้องพินาศไม่ใช่หรือ ตอนนี้เจ้าควรเห็นแล้วว่ามันยังอยู่ดี บรรพกาลหลงกล่าวด้วยรอยยิ้มใช่แล้วนิมิตของเจ้าไม่สามารถเชื่อถือได้ทั้งหมด บรรพกาลเหยานิ่งเงียบก่อนหน้านี้นางมีนิมิตว่าวัฏจักรท้าพิภพจะเผชิญกับภัยพิบัติครั้งใหญ่โดยจะต้องล่มสลายลงในครานั้นแต่ปัจจุบันวัฏจักรท้าพิภพรอดพ้นมันมาแล้ว แต่ถึงกระนั้นนภาศักดิ์สิทธิ์ก็ยังคงอยู่ บรรพกาลเหยากล่าวนภาศักดิ์สิทธิ์จะไม่ล้มเลิกโดยจะพยายามคุกคามวัฏจักรท้าพิภพต่อไปอย่างแน่นอน สองนภาศักดิ์สิทธิ์จะประวัติจักทรัพย์และพุ่งเข้าหาอย่างบ้าคลั่งเมื่อวัฏจักรท้าพิภพหลบออกมาพวกมันก็ควรปะทะกันเองอย่างรุนแรงและจะต้องเกิดความเสียหายไม่ใช่น้อย บรรพกาลหลงกล่าว ข้าจะกลับไปหาลูกศิษย์ทั้งสองของข้าก่อนแล้วข้าจะติดต่อหาท่านในภายหลัง บรรพกาลเหยากล่าว ถ้าเช่นนั้นเจ้ารับสิ่งนี้ไป บรรพกาลหลงโยนตราหยกสื่อสารให้กับบรรพกาลเหยาหากเจ้าพร้อมที่จะพบเฉินเซี่ยงก็ให้ใช้สิ่งนี้ติดต่อมาหาข้า บรรพกาลเหยาคว้ารับตราหยกสื่อสารหลังจากนั้นนางก็ทะยานจากไป บรรพกาลหลงถอนหายใจอย่างโปร่งโล่งยามนี้เขาเชื่อในถ้อยคำของผู้เชี่ยวชาญห้วงเวลาแล้วเนื่องจากชะตากรรมของเฉินเซี่ยงและวัฏจักรท้าพิภพเป็นสิ่งที่ไม่สามารถคาดการณ์หรือจับทิศทางได้ ก่อนหน้านี้บรรพกาลเหยาคาดการณ์ว่าวัฏจักรท้าพิภพจะต้องพินาศด้วยภัยพิบัติครั้งนี้แต่สุดท้ายวัฏจักรท้าพิภพก็ผ่านพ้นมาได้อย่างปลอดภัย ท่านผู้สร้างข้าได้ตกลงกับดวงจิตวัฏจักรแล้วและยามนี้ข้ากำลังควบคุมวัฏจักรท้าพิภพย้อนไปยังตำแหน่งเดิมอย่างช้าๆสติวิญญาณอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับกล่าวเนื่องจากการพุ่งชนของสองนภาศักดิ์สิทธิ์จึงทำให้มีพลังงานมหาศาลแพร่กระจายซึ่งพวกเราจะต้องดูดกลืนพลังงานดังกล่าวให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยจะทำให้พวกเรามีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว พวกเจ้าจัดการได้ตามสะดวก เฉินเซี่ยงกล่าวช้าหรือเร็วนภาศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองจะต้องมีการเคลื่อนไหวอีกครั้ง ฉะนั้นพวกเราควรจะดูดกลืนพลังงานของพวกมันให้ได้มากที่สุดเพื่อเตรียมการตอบโต้ เฉินเซี่ยงรู้สึกว่าแผนการที่เฉินหยวนซินตกลงกับสติวิญญาณอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับจะสามารถสร้างข้อได้เปรียบให้กับวัฏจักรท้าพิภพได้อย่างมากมาย และแล้ววัฏจักรท้าพิภพก็ค่อยๆเคลื่อนที่กลับไปยังตำแหน่งที่นภาศักดิ์สิทธิ์สองแห่งพุ่งชนกัน ก่อนหน้านี้วัฏจักรท้าพิภพถูกวัฏจักรอี้เทียนจำนวนมากพุ่งปะทะโดยพยายามสร้างช่องว่างมิติขนาดใหญ่เพื่อจะให้ขุมกำลังจากนภาศักดิ์สิทธิ์เข้ารุกรานสิ่งมีชีวิตในวัฏจักรท้าพิภพ อย่างไรก็ตามหลังจากการพุ่งชนกันเองของนภาศักดิ์สิทธิ์สองแห่งย่อมส่งผลกระทบให้แผนการรุกรานของบรรพกาลส่วนจะต้องล่าช้ากว่าเดิมอย่างแน่นอน ปัจจุบันวัฏจักรท้าพิภพยังสามารถอาศัยช่องว่างมิติที่เกิดจากการพุ่งชนของวัฏจักรอี้เทียนในการดูดซับพลังงานต่างๆที่เกิดขึ้นจากการปะทะกันของนภาศักดิ์สิทธิ์สองแห่ง ด้วยเหตุนี้เฉินเซี่ยงจึงคาดการณ์ว่าวัฏจักรท้าพิภพจะสามารถพัฒนาได้อย่างรวดเร็วซึ่งพลังงานที่วัฏจักรท้าพิภพกำลังดูดซับอยู่นั้นเป็นพลังงานที่เข้มข้นและทรงพลังอย่างยิ่ง นอกจากนี้แล้วเฉินหยวนซินยังมีความสามารถในการสร้างพลังทำลายล้างหากนางมีพลังงานมากพอ นางก็สามารถปลดปล่อยพลังทำลายล้างที่น่าสะพรึงได้ วัฏจักรท้าพิภพมีความสามารถในการดูดซับพลังงานที่น่ากลัวก่อนหน้านี้วัฏจักรอี้เทียนจำนวนมากที่พุ่งปะทะวัฏจักรท้าพิภพต่างก็ถูกวัฏจักรท้าพิภพดูลพลังงานจึงกล่าวได้ว่าการพุ่งชนของวัฏจักรอี้เทียนเหล่านั้นถือเป็นการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับวัฏจักรท้าพิภพมากกว่าการคุกคาม หลังจากที่สถานการณ์คลี่คลายลงเฉินเซี่ยงก็เริ่มจัดการธุระส่วนตัว เกี่ยวกับการขับเคลื่อนวัฏจักรหลักๆจะอยู่ในความรับผิดชอบของเฉินหยวนซินและเมื่อสติวิญญาณอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับมีการติดต่อกับเฉินหยวนซินโดยตรงก็ทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกสบายใจมากขึ้น หากวัฏจักรท้าพิภพอยู่ในการดูแลของทั้งสองมันก็เป็นสิ่งที่เฉินเซี่ยงสามารถวางใจได้ เฉินเซี่ยงจำเป็นต้องเสริมสร้างความแข็งแกร่งของตนเองเพราะหลังจากที่ผู้เชี่ยวชาญจากนภาศักดิ์สิทธิ์บุกรุกเข้ามาในวัฏจักรท้าพิภพพวกมันจะต้องกระจายตัวไปตามสถานที่ต่างๆซึ่งสติวิญญาณอาณาเขตดาราสวเรนและเฉินหยวนซินไม่สามารถทำการโจมตีเป้าหมายเล็กๆเช่นนี้ได้ ยิ่งไปกว่านั้นเฉินหยวนซินและสติวิญญาณอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับยังมีศัตรูที่ต้องเผชิญหน้าเพราะคาดว่าขุมพลังระดับจักรวาลของนภาศักดิ์สิทธิ์จะต้องมีการเคลื่อนไหวอย่างแน่นอน เฉินเซี่ยงหยิบดวงกมลออกมานี่คือดวงกมลที่กูหลิงสู้และปีศาจจนพาไม่เทียนได้ถ่ายเทอำนาจพลังของพวกนางลงไป ก่อนอื่นข้าจะทดลองกับทักษะเทพเหยาเทียนก่อนมาดูกันว่าข้าจะสามารถฝึกฝนมันได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวกับตนเอง ปัจจุบันเขารู้สึกว่าทักษะเทพเหยาเทียนอาจมีความเกี่ยวข้องกับผู้เชี่ยวชาญห้วงเวลาเนื่องจากมันเป็นทักษะบ่มเพาะที่มีความแปลกประหลาดเกินไป ทักษะบ่มเพาะนี้ถูกสร้างขึ้นโดยบรรพกาลเหยาและแม้จะมีการพูดว่าบรรพกาลส่วนมีส่วนร่วมในการคิดค้นทักษะเทพเหยาเทียนแต่เฉินเซี่ยงเชื่อว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นบรรพกาลเหยาที่สร้างขึ้นและบางทีทักษะเทพเหยาเทียนอาจมีอยู่ก่อนแล้วโดยเป็นทักษะบ่มเพาะของผู้ฝึกฝนห้วงเวลา เฉินเซี่ยงนำดวงกมลพลังของกูหลิงสู้ใส่ลงไปในเตาเทพท้าพิภพหลังจากนั้นจึงเริ่มสกัดอำนาจพลังออกมา อำนาจพลังจากดวงกมลของกูหลิงสู้มีส่วนประกอบทางพลังงานที่ซับซ้อนมาก โดยเฉินเซี่ยงสามารถมองเห็นเป็นลักษณะของสายแพรหรือผ้าแถบหลายสิบเส้นสาย สิ่งที่เฉินเซี่ยงจะต้องทำก็คือการแยกแถบพลังที่เป็นของทักษะเทพเหยาเทียนออกมาถึงแม้กระบวนการนี้ไม่ถือเป็นเรื่องยาก สำหรับเฉินเซี่ยงแต่ก็เป็นขั้นตอนที่ละเอียดอ่อนโดยต้องใช้สมาธิขั้นสูง เฉินเซี่ยงจำเป็นต้องใช้พลังวิญญาณของตนเพื่อเหนี่ยวนำแถบพลังของทักษะเทพเหยาเทียนออกมาจากแถบพลังอื่นๆดังนั้นเขาจึงปลดปล่อยร่างวิญญาณเข้าสู่ดวงกมลพลัง เขาลอยตัวไปยังสายแพรพลังขนาดใหญ่ซึ่งมันมีการเปล่งแสงเรืองเป็นสีสันต่างๆมีแถบพลังทั้งหมดเจ็ดสิบสายโดยห้าสิบสายมาจากทักษะเทพเหยาเทียน หลังจากที่เฉินเซี่ยงแยกพลังของทักษะเทพเหยาเทียนได้สำเร็จเขาก็รู้สึกอ่อนล้าเป็นอย่างมาก พี่ใหญ่หากท่านฝึกฝนทักษะเทพเหยาเทียนได้สำเร็จท่านคิดว่าบรรพกาลเหยาจะค้นพบหรือไม่ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวถาม อืมมคิดว่านางสมควรรับรู้ได้ เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วและกล่าวว่าข้าพบว่าพลังของกูหลิงสู้มีพลังงานที่เป็นมรดกพลังที่สำคัญมากและมันไม่สามารถตัดทิ้งไปได้ จริงหรือนี่ แล้วพลังงานนั้นจะมีผลกระทบหรือไม่ น้องสาวเสี่ยวจิงถามนางรู้สึกกังวลเล็กน้อย ไม่รู้สิแต่ข้าต้องลองฝึกฝนทักษะเทพเหยาเทียนดูก่อน เฉินเซี่ยงกล่าวและยิ้มข้าไม่คิดจะล้มเลิกความตั้งใจเพียงเพราะเหตุผลแค่นี้ พี่ใหญ่มรดกพลังที่ว่านั่นเป็นของกูหลิงสู้ใช่หรือไม่ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวถาม ไม่ใช่มันเป็นมรดกพลังของบรรพกาลเหยา เฉินเซี่ยงส่ายหน้าและกล่าวว่าหากข้าสืบทอดมรดกพลังของบรรพกาลเหยาข้าก็ควรรับรู้ได้ว่านางสืบทอดมรดกพลังมาจากคนอื่นหรือไม่ เฉินเซี่ยงดำเนินการสกัดกลั่นพลังงานของทักษะเทพเหยาเทียนไปเรื่อยๆซึ่งพลังงานที่เขาได้รับจากดวงกมลนั้นยังไม่เพียงพอที่จะฝึกฝนทักษะเทพเหยาเทียน อย่างไรก็ตามเฉินเซี่ยงมีวิธีการเพิ่มปริมาณพลังงานซึ่งถือเป็นการเพาะปลูกขยายพันธุ์อำนาจพลังให้มีมากขึ้นกล่าวคือหากเขามีเวลามากพอ ก็จะสามารถสร้างเมล็ดพันธุ์วิธีบ่มเพาะที่ใช้สำหรับการฝึกฝนทักษะเทพเหยาเทียนขึ้นมาได้ บรรพการเหยาเดินทางมายังจักรวาลอันมืดสลัวแห่งหนึ่งด้วยการที่กลุ่มดาวจำนวนมากย้ายไปรวมตัวใกล้กับอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับจึงทำให้ห้วงจักรวาลส่วนใหญ่ของวัฏจักรท้าพิภพค่อนข้างมืดสลัว ในจักรวาลแห่งนี้มีพระราชวังขนาดเล็กลอยอยู่ซึ่งกูหลิงสู้และปีศาจจนพาไม่เทียนอยู่ข้างในนั้น ท่านอาจารย์ท่านจะไปพบกับนายน้อยเฉินจริงๆหรือ กูหลิงสู้กล่าวถามน้ำเสียงจริงจังท่านต้องการพบเขาเพื่อที่จะทำ ทำการผนึกเขาใช่หรือไม่ ไม่ใช่ บรรพการเหยาตอบกลับข้าตัดสินใจจะพูดคุยกับเขาเพื่อปรับความเข้าใจ นอกจากนี้ข้ายังต้องการเมล็ดพันธุ์วิธีบ่มเพาะระดับจักรวาล เมื่อปีศาจจนพาไม่เทียนและกูหลิงสู้ได้ยินคำกล่าวของอาจารย์ทั้งสองต่างก็ก้มหน้าลงโดยไม่กล้าสบตาบรรพการเหยา พวกนางไม่เคยกล่าวถึงเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพกับบรรพการเหยามาก่อนท้ายที่สุดแล้วมันคือสมบัติล้ำค่าที่สุดที่เฉินเซี่ยงมอบให้กับพวกนาง แต่ตอนนี้บรรพการเหยากลับค้นพบมันแล้ว ถึงอย่างไรบรรพการเหยาก็เป็นท่านอาจารย์ของพวกนาง นางย่อมรับรู้ถึงหลักฐานพลังของศิษย์ทั้งสองอย่างชัดเจน ทำไมพวกเจ้าถึงไม่บอกข้าเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพ มันเป็นเพราะเฉินเซี่ยงไม่ให้พวกเจ้าบอกกับข้างั้นหรือ บรรพการเหยากล่าวด้วยเสียงเย็นพลางยกแขนทั้งสองข้างขึ้นมากออดอกด้วยท่าทีเคร่งขรึม ไม่ใช่เขาเพียงแต่บอกว่าหากเป็นไปได้ก็ไม่จำเป็นต้องพูดถึงเรื่องนี้กับท่านกูหลิงสู้กล่าวตอบตามความจริง ทำไมเฉินเซี่ยงถึงได้มอบเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพให้กับพวกเจ้ามันเป็นสิ่งที่หาได้ยากมาก ทำไมเขาถึงใจกว้างมากพอที่จะมอบมันให้กับพวกเจ้า นอกจากนี้ความสัมพันธ์ระหว่างเจ้ากับเฉินเซี่ยงเป็นแบบไหนกันแน่ เมื่อได้รับรู้ว่าศิษย์ทั้งสองของตนมีความใกล้ชิดกับบุคคลที่นางมีความบาดหมางด้วยบรรพการเหยาก็เกิดความอยากรู้เห็นเป็นอย่างมาก ท่านอาจารย์แม้ว่าชายคนนั้นจะมีความกำหนัดอยู่มากแต่เขายังขาดความกล้าหาญมากพอแม้ว่าข้าจะพยายามยั่วยวนเขาแล้วก็ตามแต่เขาก็ยังไม่กล้าแม้แต่จะแตะต้องข้า ปีศาจจนพาไม่เทียนกล่าว เจ้าพูดอะไร ยั่วยวนงั้นหรือ บรรพการเหยาหรี่ตาแคบลงทำให้สีหน้าของนางดุดันมากขึ้น นี่ทำให้ปีศาจจนพาไม่เทียนต้องรีบก้มหน้าลงอีกครั้งทันที ไม่ใช่เช่นนั้นก่อนหน้านี้เราเคยตกหลุมพรางบรรพการส่วน เราทั้งสองคนเกือบต้องกลายเป็นทาสของเขาแต่นับว่าโชคดีที่เฉินเซี่ยงมาช่วยเราไว้ได้ทัน ปีศาจจนพาไม่เทียนกล่าว หลังจากนั้นทั้งสองก็เริ่มเล่าเรื่องคัมภีร์เล่มเล็กที่บรรพการส่วนมอบให้กับพวกนางนอกจากนี้พวกนางยังได้บอกกับบรรพการเหยาอีกว่าเฉินเซี่ยงเป็นคนขจัดตราประทับพันธสัญญาวิญญาณจนทำให้พวกนางได้รับอิสระกลับคืนมาในที่สุด หลังจากนั้นเฉินเซี่ยงก็ได้มอบเมล็ดพันธะพิภพให้กับปีศาจจนพาไม่เทียนซึ่งมันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับนางอย่างมาก กูหลิงสู้เองก็ได้รับเมล็ดพันธุ์นี้เช่นกันแต่ทว่าเป็นเพราะพวกนางถูกบรรพกาลเหยาพาตัวออกมาก่อน ดังนั้นพวกนางจึงยังไม่สามารถตอบแทนเฉินเซี่ยงได้อย่างเต็มที่ ต่อจากนั้นบรรพกาลเหยายังได้รับรู้อีกว่าเฉินเซี่ยงได้บุกเข้าไปในเขตแดนพลังของแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์แห่งความมืดเขาไม่เพียงแต่ช่วยเหลือกูหลิงสู้ออกมาเท่านั้นแต่ยังช่วยเปลี่ยนวิธีบ่มเพาะพลังให้กับนางอีกด้วย โดยสรุปแล้วเฉินเซี่ยงไม่ได้ทำอะไรผิดแม้แต่น้อยอีกทั้งเขายังเป็นผู้ช่วยเหลือที่ดีที่สุดสำหรับปีศาจจนพาเมอร์เทียนและกูหลิงสู้จนกระทั่งบรรพกาลเหยาปรากฏตัวขึ้นมานั่นทำให้เฉินเซี่ยงไม่ได้รับรางวัลที่เขาควรจะได้รับ และในขณะเดียวกันมันสมควรเป็นจักรพรรดิกุ้ยหยวนที่บรรพกาลเหยาสมควรทำการผนึกประทับมากกว่า ท่านอาจารย์นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเรากับเฉินเซี่ยงเราได้บอกทุกอย่างกับท่านแล้ว ปีศาจจนพาเมื่อเทียนกล่าวพลางถอนหายใจออกมาเบาๆข้าคิดไม่ออกเลยว่าเขาจะมีเหตุผลอะไรที่ต้องทำร้ายเราสำหรับเราแล้วคนแบบเขาไม่มีทางโจมตีเราแน่นอน ท่านอาจารย์ท่านพาเราไปด้วยได้ไหมหากท่านจะไปพบกับเขากูหลิงสู้กล่าวบางที หากพวกเราช่วยพูดเขาอาจจะยอมมอบเมล็ดพันธะพิภพให้กับท่าน ข้าจะแลกเปลี่ยนกับเขานอกจากนี้ข้าจะช่วยชดใช้ให้กับเขาแทนพวกเจ้าด้วย บรรพกาลเหยากล่าวข้ารวบรวมสมบัติล้ำค่าไว้มากมายตลอดหลายปีที่ผ่านมามันเพียงพอที่จะช่วยชดใช้ให้เขาสำหรับพวกเจ้าแน่นอน เมื่อได้ยินเช่นนี้ทั้งปีศาจจนพาเมื่อเทียนและกูหลิงสู้ก็มีใบหน้าที่หม่นหมองลงทันทีไม่ต้องสงสัยเลยว่าบรรพกาลเหยาต้องการให้พวกนางตัดความสัมพันธ์ทั้งหมดจากเฉินเซี่ยงแต่ทว่าพวกนางกลับต้องการอยู่กับเฉินเซี่ยงมากกว่า ขณะเดียวกันนั้นบรรพกาลเหยาที่มองไปยังดวงตาของศิษย์ทั้งสองนางก็เข้าใจถึงความคิดของศิษย์ทั้งสองได้ทันทีนั่นทำให้นางรู้สึกอึดอัดใจอย่างมาก ในฐานะอาจารย์แล้วนางล้มเหลวในการสั่งสอนศิษย์ทั้งสองอย่างแท้จริง แต่เมื่อนางตรึกตรองอย่างละเอียดแล้วนั้น นางก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกผิดต่อกูหลิงสู้ที่ปล่อยให้นางถูกผนึกมานานหลายปีและเกือบจะต้องกลายไปเป็นทาสของบรรพกาลซวนเสียด้วยซ้ำหากไม่ใช่เพราะความช่วยเหลือของเฉินเซี่ยงแล้วนั้นกูหลิงสู้จะต้องตกไปอยู่ในมือของจักรพรรดิกุ้ยหยวนและนางจะต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานจนกว่าจะตายอย่างไม่ต้องสงสัย ดังนั้นมันจึงไม่แปลกเลยที่กูหลิงสู้จะมีความประทับใจที่ดีต่อเฉินเซี่ยงและสำหรับเรื่องนี้บรรพกาลเหยาก็ไม่อาจกล่าวอะไรออกมาได้ นอกจากนี้นางยังไม่อาจปฏิเสธความรับผิดชอบต่อการชดใช้ให้เฉินเซี่ยงได้เช่นกัน และในทางตรงกันข้ามมันเป็นนางที่ต้องขอบคุณเฉินเซี่ยงด้วยซ้ำไป ตราบใดที่คิดตามหลักเหตุผลแล้ว นางก็ไม่มีเหตุผลใดที่จะต้องตั้งตัวเป็นศัตรูกับเฉินเซี่ยงอีกต่อไป ท่านอาจารย์เฉินเซี่ยงไม่เคยขาดสมบัติใดๆหากท่านต้องการแลกเปลี่ยนกับเขาจริงๆท่านทำได้แค่ทำตามคำขอของเขาเท่านั้น ชายคนนี้ชื่นชอบคนที่ทำสิ่งต่างๆให้กับเขามากที่สุดแต่ว่าคำขอของเขาแม้แต่ข้ากับพี่สาวก็ไม่สามารถทำได้ทั้งหมด ทำตามที่เขาของงั้นหรือ บรรพการเหยาหัวเราะเบาๆอยากรู้นักว่าชายคนนั้นจะร้องขอสิ่งใด ท่านจะรู้ได้เองเมื่อถึงเวลา ปีศาจจนพาเมื่อเทียนกล่าวท่านอาจารย์หากท่านต้องการจะพบกับเขาเราสามารถติดต่อกับเขาได้ทันที อย่าบอกนะว่าพวกเจ้ามีตระหยกสื่อสารของเขา ดูเหมือนว่าพวกเจ้าจะหักหลังข้าจริงๆพับผาสิตลอดเวลาที่ผ่านมาพวกเจ้าส่งข่าวอะไรเกี่ยวกับข้าไปให้เขาแล้วบ้างบรรพการเหยาถลึงตาจ้องไปยังศิษย์ทั้งสองของตนแต่แล้วนางก็ส่ายหัวพลางกล่าวว่าติดต่อหาเขาและนัดเวลากับสถานที่ที่จะใช้พบกัน ท่านอาจารย์นายน้อยเฉินต้องการจะฝึกฝนทักษะเทพเหยาเทียนด้วย กูหลิงสู้กล่าวอ้ำอึ้ง เจ้าจะยกคัมภีร์หยางให้กับเขาไปก็ได้แต่ว่าคัมภีร์หยางของทักษะเทพเหยาเทียนไม่มีความหมายอะไรและเขาก็ไม่มีทางฝึกฝนคัมภีร์หยินได้ด้วย บรรพการเหยากล่าว ทำไมท่านถึงบอกว่าคัมภีร์หยางไม่มีความหมาย กูหลิงสู้กล่าวถามด้วยความสับสน เพราะมันมีเพียงแค่สองส่วนเท่านั้น ส่วนแรกคือการบ่มเพาะผสานและอีกส่วนมันคือการกลืนกิน บรรพการเหยากล่าวเจ้าน่าจะรู้ดีว่าการบ่มเพาะผสานมีข้อจำกัด ไม่ต้องพูดถึงชายชั่วนั่นแม้แต่กุ้ยหยวนและบรรพการส่วนก็ยังห่างไกลจากเงื่อนไข การกลืนกินคืออะไรเหรอ ปีศาจจนพาไม่เทียนกล่าวถาม เมื่อฝึกไปถึงระดับหนึ่งมันจำเป็นต้องผ่านขั้นตอนการกลืนกิน บรรพการเหยากล่าวแม้ว่าข้าจะยังไม่ได้ลองแต่ข้าคิดว่าการกลืนนี้น่าจะสามารถทดลองกับกุ้ยหยวนหรือบรรพการส่วนได้ ท่านอาจารย์ข้าได้ติดต่อหาเฉินเซี่ยงแล้วและเขาบอกให้พวกเราไปที่ม่านพลังอาณาเขตสาคราสดาวเร้นลับและรออยู่ที่นั่นปีศาจจนพาเมื่อเทียนกล่าว ท่านอาจารย์เงื่อนไขในการบ่มเพาะผสานคืออะไรหรือ กูหลิงสู้กล่าวถามพลางขมวดคิ้วขึ้นเล็กน้อย หากเจ้าต้องการผ่านขั้นตอนการบ่มเพาะผสานแล้วเจ้าจำเป็นต้องปลูกฝังเมล็ดพันธุ์เหยาเทียนให้ได้เสียก่อน บรรพการเหยากล่าวหากเจ้าไม่สามารถปลูกฝังเมล็ดพันธุ์เหยาเทียนได้ต่อให้มีทั้งผู้ฝึกคัมภีร์หยินและคัมภีร์หยางมันก็ไม่มีความหมาย ปีศาจจนพาไม่เทียนถอนหายใจยาวด้วยความผิดหวังดูเหมือนว่าทักษะเทพเหยาเทียนของข้าคงต้องสิ้นสุดลงแค่นี้และข้าคงถูกกำหนดให้ต้องอยู่ตัวคนเดียวตลอดกาล การปลูกฝังเมล็ดพันธุ์เหยาเทียนเป็นเพียงขั้นตอนแรกเท่านั้นแต่มันยังมีขั้นตอนที่สองต่อจากนั้นซึ่งมันเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุด บรรพการเหยากล่าวมันคือการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์เหยาเทียนแม้แต่ข้าก็ไม่สามารถทำได้ ท่านอาจารย์ท่านเป็นคนคิดค้นทักษะเทพเหยาเทียนขึ้นมาไม่ใช่หรือทำไมท่านพูดเหมือนกับว่าไม่ได้เป็นคนคิดค้นมันขึ้นมา ปีศาจจนพาไม่เทียนกล่าวถามด้วยความสงสัย ไม่ใช่เช่นนั้น นี่เป็นทักษะที่ข้าค้นพบในนิมิตแท้จริงแล้วมันเป็นการคิดค้นของบรรพกาลส่วนที่อยู่ในนิมิตของข้า ด้วยความซับซ้อนของทักษะข้าจึงแบ่งปันมันให้กับบรรพกาลส่วนโดยตั้งใจจะทำความเข้าใจไปพร้อมๆกับชายคนนั้นแต่ว่ามันกลับละโมบมากเกินไปจนกลายเป็นศัตรูในที่สุด บรรพกาลเหยากล่าว ทั้งปีศาจจนพาเมื่อเทียนและกูหลิงสู้ต่างก็ตกตะลึงอย่างมากพวกนางไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจริงๆแล้วคนที่คิดค้นทักษะเทพเหยาเทียนขึ้นมาก็คือบรรพกาลส่วนในนิมิต ไปหาเฉินเซี่ยงกันเถอะบรรพกาลเหยากล่าวเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพของเขามีประโยชน์มากจริงๆหากพวกเจ้าต้องการบ่มเพาะพลังในอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพก็คือสิ่งจำเป็นที่สุด ขณะเดียวกันเฉินเซี่ยงกำลังฝึกฝนทักษะเทพเหยาเทียนและเขาได้มาถึงขั้นตอนที่สำคัญแล้วและสิ่งที่เขาต้องทำในเวลานี้ก็คือการกลั่นพลังศักดิ์สิทธิ์เหยาเทียนให้มากขึ้นหากเขาสามารถกลั่นมันได้มากเพียงพอเขาจะสามารถหลอมรวมมันเป็นเมล็ดพันธุ์เหยาเทียนได้ ขณะนั้นสติวิญญาณอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับได้รับรู้ถึงการมาถึงของบรรพกาลเหยาจึงรีบแจ้งให้เฉินเซี่ยงรับรู้ก่อนจะส่งตัวเฉินเซี่ยงออกไปด้านนอก ทางด้านบรรพกาลหลงก็ได้มายังด้านนอกอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับเช่นกัน ยามนี้เขามีการแสดงออกอย่างยิ้มแย้มเบิกบานเป็นเพราะการที่บรรพกาลเหยาเต็มใจจะพูดคุยกับเฉินเซี่ยงทำให้เขามีความสุขมากทีเดียว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ